ชื่อเรื่องก็เรื่อง เสียงเสียงธรรมแทงใจดำ <laughs> นำสู่การพัฒนาว่า อย่างเช่นตัวอย่างพระยสกุลบุตรนี่พอได้ยินคำว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอนี่มันไปแทงใจดำ ใจกำลังดำๆอยู่ว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอน้ำดำๆไหลออกเออน้ำดำๆไหลออกน้ำใสๆอนุบุพพิกถาทั้งห้าเข้าไป อ่าเข้าไปซักฟอกจิตใจให้ใสสะอาดจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ ปิดท้ายด้วยอริยสัจสี่อ่า พอพูดอนุบุพพิกถาจบแล้วปิดท้ายด้วยอริยสัจสี่ ทำให้ ท่านยสกุลบุตรนี่ได้มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นโสดาบันเลยนะบรรลุเป็นโสดาบันเลย อ่าพอฟังครั้งที่สองพอพ่อมาตามหาลูกพระพุทธเจ้าก็แสดงอนุพิกถาให้กับพ่อฟังอีกส่วนท่านยสกุลบุตรพอฟังครั้งที่สองนี่ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะเห็นไหม คำเสียงธรรมแทงใจดำนำสู่การพัฒนา จากมนุษย์ธรรมดาคนที่หมกมุ่นมัวเมาในกามคุณนี่ จนเป็นพระโสดาบันจนเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงพูดวันนี้ว่า เสียงธรรมแทงใจดำนำสู่การพัฒนา ไปสู่ การพัฒนาอย่างสูงสุดของมนุษย์เลยนะ ไปสู่การพัฒนาอย่างสูงสุดของมนุษย์ ใน ค่ำคืนของวันนี้ก็ เห็นว่าสมควรแก่เวลา ใกล้ใกล้จะถึงเวลา สองทุ่มแล้วก็ถือโอกาสช่วงนี้ ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมสาธุชนในวันศีลวันพระ ได้ ไปร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศลให้ทานรักษาศีล เจริญจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม และที่วัดป่าชัยมงคล ก็มีกิจกรรมปฏิบัติธรรมประจำเดือน ศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เชิญชวนศรัทธาสาธุชนมีโอกาสมีเวลาก็ไปร่วม ประพฤติธรรมร่วมกัน โอกาสนี้ก็ขอยุติการ จัดรายการเสียงธรรมนำชีวิตเอาไว้เพียงเท่านี้ขอ ความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้กำลังรับชมรับฟังโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพรเจริญธรรม